แบงค์500สวยๆค่ะ ของสวยงามต้องมาแบ่งกันชมนะคะเพื่อนๆดู สวยงามอีกรุ่นหนึ่ง ดีค่ะ เราไม่ได้รับซื้อนะ แต่ถ้าใครจะมาซื้อของเราเราก็ขายค่ะ นี่ค่ะ รุ่นสวยๆค่ะ 500 บาทค่ะ แบงค์500นี่ค่ะ แบงค์500สวยๆ คนชอบเก็บค่ะ นี่ เห็นแบงค์สวยๆไม่ได้ค่ะ เก็บหมดเลยค่ะ สวยๆค่ะ แบ่งกันชมค่ะ